วันนี้วันดีวันเสาร์ขอให้มีแต่ความสุขความจเจริญรุ่งเรืองในชีวิตในธุรกิจหน้าที่การงานให้ร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีผู้ชัยบุญคำจุนพระพุทธศาสนามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงปราศจากทุกโศกโรคภัยทั้งหลายให้สงความปรารถนาในสิ่งที่ดีงามจงทุกประการเทิน สิทธิกิจจังสิทธิกรรมมังขอให้กิจการงานสำเร็จสิทธิการิยตะตถาคโตขอให้การกระทำทุกอย่างจงสำเร็จสิทธิเตโชชยโยนิจจังขอให้มีอำนาจที่ยั่งยืนสิทธิลาโภนิรันตรังขอให้มีโชคมีลาบตลอดกาลนานสัพพสิทธิ พระวันตุเตขอความสำเร็จทั้งหลายทั้งปวงนี้จงมีแก่ทุกท่านเธอ